ดีค่ะดีค่ะมากินลูกชิ้นนำกันมากินลูกชิ้นนำกัน มากินลูกชิ้นนำกัน
ว่าบ่ล่ะลูกชิ้น
โอ้ย แล้วไปกินอะไรไปนั่น ลูกชิ้นทอดโอ้ลูกชิ้นปิ้ง
อืม
ลูกชิ้นปิ้ง แหนมโคก
แหนมคุก
นะ ผักมาเป็นถาดผักมาเป็นถาดอืมคนน่ะ
เบียร์
มามามาแซ่บนำกันมาแซ่บนำกันพากันไปเลาะออกแต่มาซื้ออาหารสำเร็จมาพร้อมบ่ต้องยากเลย บ่ต้องยากเลยซื้ออาหารสำเร็จมาพร้อม สมัครโกยเหรอ อืม เธอดินเธอดิน เธอดินต้มเขาจะคือต้มนวดแต่คือแค่ต้มแข็งดีเลยฮะ
เขาเจ้าใส่นั่นเด้อใส่เกลือ
แป้ง
เอาใส่
เอาเพชรเพชรไปต้มกับใส่เกลือใส่น้ำตาลพร้อมดิ มันก็บ่แซ่บจังซี่มันก็บ่เป็นอันแซ่บๆจังซี่
เขาเจ้ามีเคล็ดลับของเขาเจ้า
<laughs> มีแค่แล้วของเขาเจ้าว่าซั่น
แม่นจ้ะ แม่นเฮาต้มคือกันล่ะกับเพิ่น
ฮะ
เฮาสมมุติว่าเฮาเฮาซื้อมาต้มคือกันล่ะกับเพิ่นมันหั้งบ่แซ่บ
เออ
เขาเจ้ามีเคล็ดลับของเขาเจ้า
นัวไหม
แม่น
นัว
เขาเจ้าก็สิใส่เกลือแหน่ใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็ใส่ใบเตยให้มันหอมจังซี้นะ
อืม โอ้น้ำจิ้มแซ่บเด้น้ำจิ้มแซ่บลูกชิ้นปิ้ง
แต่เรา จ้ะ แซ่บ อืม
ถ้ากับไปหาแล้วซื้อนักกินสำเร็จมาพร้อม อืม ได้ชื่อได้ชื่อไม่ต้องเงา
กินกับบ่กินกับไผกินกับแก้วพร้อมอยู่
ก็กินกับได้ได้กินกับแจ่ว
กินกับแก้ว
อืม ถ้ากับไปละ
อืม มันใช่กับบ่กินน้ำมันกินกับแก้ว
อืม มันก็หอยสิ
Mikä tuo?
มันก็จะมักกะละซะ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ที่หนูไปเฮ็ดให้เพิ่น
มักกะละซัว
เพิ่นบ่แข็งแรงเพราะ เพราะ
En minä enää. Minä söin se isomman.
ตา นี่
เดี๋ยว
อืมเพิ่นน่ะย่างจำเจาะจำเจาะ
กินไปคุยกันไปสองคนสามคนตาเพิ่นบ่อยากออกกล้อง
อืม
ก็แล้วแต่
แต่ว่า
อืม
เราเราอยู่ผู้เดียว
ใช่โอ้ยเราไปเฮ็ดทำความสะอาดดอก
ยามกลางเว็น แม่นเราอยู่ผู้เดียวยามกลางเว็น มันจะเป็นทางหาจั่งซี้
อืม
หลังที่เราอยู่นี่ พุ่นย้ายไปพุ่นก็แม่นหลังของมีคนอยู่ข้างนี้ก็บ่มีผู้อยู่
Väkevä.
เออย้านเราวินเราย้านเรา
Uhu.
เมียเราบอกว่า
อืม อืม
ย้านเพราะว่าใช่ว่าย้านเจ้าของลูก ตายนะ
Oli ihan
เด้
hyvä makkara.
มึง ดูผักไหมสะออดไรมิสะ
Paljonko paljon, paljonko hyvä makkara maksaa? Tuo iso?
Kaksikymmentäviisi.
On, paljon.
อืม
Mm.
เพิ่นกินอันเพิ่นว่าเพิ่นกินอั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 น ยังก่อยใส่กรอบใหญ่
อืมแซ่บ
แซ่บแซ่บฮะ
อืมมื้อหน้าไปซื้อมาให้เราอีก
จักบาทฮะเบ้อ ยี่สิบห้าบาทนึงเหรอ
อืม บ่จังว่า
อืม
แล้วเราก็บ่กินลูกชิ้น
แหนมแหนม
เราบ่กิน
อืมก็กิน
อืม
กินก็บ่กิน
อืม
ก็กินหลาย กินเฮา อืม น้ำมาเศร้าซุ่มกับมือยายหยอดยายนั่ง
อือ
อันนี้ว่ากันไปหาเลาะมามันแก้ววะเนี่ย
อืม
มันไทยนี่แก้ว
เจ้า
แก้ว อืม แซ่บเด้อแหนมคุกนะ
นั่นครับ
แซ่บแซ่บ
เจ็ดแต่ว่ามันผงพด
อืมอืม
มันผงพด ให้มันตั้งเหนียวจักหน่อยก็แซ่บ นัวดี
อืม ใช่ได้ใช่ได้
ซื้ออยู่รออันหม่องปลาเผาบ่
เออ
อ่าบอกว่ามีเจ้าหนึ่งสิแซ่บเลย อีกเจ้าหนึ่งยับไปเป็นจังได๋บ่อืมพี่เพ่นคือยืดอะ
บ่มีบ่มี บ่บ่อืมอืมสิกล้องเพิ่นไปหยักหยักอืมอืมอืม
เออเจ้าเออเจ้า
หยักหยัก จักกันเองหยักหยัง
มีเจ้าหนึ่งแซ่บอยู่อยู่อยู่ไทยจี แต่ที่เราปลาเผาปลา ก็อันปลาเผาเนี่ยก็อันเขาอืมอิหยัง ต้มยำ
เอ้า
อิหยัง
รถไปเห็นก็ไปเห็นคือเสียงโทรศัพท์นี่ มันเพิ่น อืมน้ำซุปแซ่บ
เอาบักหลานนั่งอยู่มันคือบ่มากินมันไปได้
อืมจะเอามา เยอะเยอะเยอะ
แต่ว่าก็ยังอยู่ดอกเว้ย
อืม อืมแซ่บแซ่บกินใจเย็นๆ ทั้งลูกชิ้นทั้งไอ้แหนมครก จะอ่อนผักหลายมึงเด้อ
อยู่พุ่นได้ปลูกวะ
ปลูกบ่ขึ้นหรอก มันเย็น
มันเย็น
<laughs> มันเย็นมันเย็น มันเย็นมากมาก
อันอันอยู่เกาหลีลูกหมูเนาะ มันปลูกใส่กระถาง
อ่ะ
ปลูกผักนี่
อืม
มันอยากปลูกอยากยังมันก็ปลูกไป งามหม่อมแจวเด้อจะถ่ายรูปให้ดู
โอ้ของเพชรกับปลูกงามข้อคาขมือล่ะ
อืม
อยู่คือเก่า
อืม
อืม
วัน บ่เห็นพี่เพ็ญเนาะมันที่สี่ที่ห้าบ่แม่นพี่เพ็ญเรากลับไปแห้งบ่ เจ้าเห็นโทรไปเอ้า
อืม
ที่เบอร์ยายหมีท่ามันว่าพี่เพ็ญนั่นก็เลยคิดพ้ออย่าเที่ยใส่แล้วมันบ่เบิดเด้อ
อืมตองก็ไม่กิน
จ้ะ บ่คือหนูว่าก็หมายถึงว่า ให้เพิ่นมาเพิ่นก็แกะมัน
อืม
ก็แซ่บ
อืมแหนมครกแหนมครกถุงละสามสิบบาทโอ้ยไม่ทานกินหลายแซ่บแซ่บ
อืม ญี่ปุ่นมีบ่
มีอยู่แพง
แบบแบบแบบนี้บ่
<laughs> อันก็ไม่ผักคือบ้านเฮาแล้ว มันบ่สั่น
บ่เป็นเขาคือเฮาบ่แล้วบัดแต่ว่ามันก็จะแค่
เป็นเป็นกะเขาอันเขาห้องหุงเอานี่ล่ะเขาอันห้องหุงจังซี่ล่ะ
อืม จ้ะ
เอาผักมาจั่งใดคือบ่กันนี่
อืมเอาเขาเขาเอาอันละถุงเด้
ฮะ บ่นี่แม่มันก็มีผักกันจังซี่หลายอยู่นี่ นั่น
ว่าหันหนูก็แก ผักลูกชิ้นกับแกผักอันนี้บ่มันก็เป็นสองถุงเลย
อืม เออ
บัดนี้พี่เพื่อนเอามาแกะอีกถุงนึงมันก็เป็นสามถุงนี่สี่ถุงนี่เลย
โอ้ย มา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 แซ่บนำกัน
เนาะ เอาเบียดไป
กินกันคุยอยู่สองคนอ่ะส้นแก้ว มา
จ้ะ
น้ำรองคอก็มีผักกระจูใจ
อืม
แหนมแหมแหนมแหม แค่แต่เราได้ลูกชิ้นมาพร้อม
อืม
ลูกชิ้นเขาจับมาซื้อเนี่ย
มา
ใส่ได้อยู่นี่ อัน แหนมไหม
จ้ะ
สุดอยากนี่ อืมกินกิน พักไปละ ไปซื้อยา เจ็ดกิโล แล้วก็ไปน้องโอนกลับมามาอ้อมบ้าน เนาะ คุ้มค่าอะไรมื้อเนี่ย
แค่แค่คิดพอจะเว้นทางสิคุ้มค่ากัน
ออกบ้านจังหวะเหรอเอาออกบ้านมั้ง
ฮะ บอกกันจังว่าอยู่
เขาออกมาซื้อมั้งบ่
บอกว่าบ่ายบ่ายสองจะบ่ายสามบ่ บ่ายสามสินั่นแหละ
อืม เขาไปขายเศษมันอยู่
นั่นให้ขายเก็บ
แต่ว่าจะออกบ้านได้เหรอ ขายเศษขายหยังได้เลย
บอกท่านท่านบ่ลืมเนี่ยฮังสิได้รอไปแต่แต่แต่เที่ยงจะหาโมงเลยตากแดดน้ำๆไป น้ำหนูจ้ะ
อืมเอาละเอาละ
อืม อันสิลายเลย
อืมไม่ได้ไปใส่แล้วจบแล้ว จบแล้ว กินนัวหัวมันกันแล้ว
เออพี่เพ่นเอิ้นหนูกินหนูก็ดีใจแล้วล่ะพอนี่ก็พอแล้ว
อืมมันบอก
ภูมิใจแล้ว
มีงูไม่กวางกิน อืม
แบบว่า
ได้กินน้ำกันเท่าไรก็ดีเด้
แบบว่า คนบ่ถือตัวนะแต่ว่าอันนั้นไป
อื
ดี
มถืออย่างมันหนัก
อืม แม่นอยู่
อยู่กินแบบง่ายๆเรียบๆมีความสุขที่สุด
ไปบ้านยายคือกัน มันก็แบบกินง่ายๆไป มีผู้มีผู้หนึ่งหนูไปกินกินน้ำเบาหัวมันได้คือคือชื่อว่าชื่อว่ารวยกับตุดุล
ไม่ใช่หรอ
กับตุน้อย
ที่ไปดีป่ะ
ลูกลูกแม่นจ้ะลูกยายเนี่ย ปฏิว่าตุก้อมกับตุอึ้งเนี่ยเป็นเป็นเก่งๆเนี่ย
อืม
ก็เพิ่นก็บ่ว่าหยังดอก
มันบ่แซ่บด้วยกันกินกับคนเก่งๆ
แบบว่า อืม
ถ้าต้องกินคนรู้ใจกินม่วนๆแซ่บ
อืม เพิ่นเพิ่นก็บ่ให้เก่งดอกแต่ว่า
ๆทั่วเขาเจ้าต้มแซ่บแซ่บไหมแคนดีทั่วดินนะ
ความหมายที่ว่า
ท้อง
หนูหนูหนูเกรงใจเขาเจ้า
อืมเอาเข้าใจละเข้าใจอยู่
บ่คือ บ่ บ่คือจั่งเฮาเจ้าข่อยนะ
อืมอืมอืม เรื่องเข้าใจอยู่
อืม แล้วเพิ่นก็บอกว่าเอาเฮ็ดตัวสบายโลด
อืม
ก็ คือว่า
อันไหนก็บ่ทอกินกับคนหูใจ
คน แม่น
กินน้ำกันแบบบ่อย่าบ่ถืออันนั้นอันนี้ดูอีไว้มันแหนแหนมแซ่บแซ่บแหนมคก ลูกชิ้นทอดอืม
คือปิ้ง
แซ่บละอืมพูดอ่ะ
กินปิ้งว่ามันลูกทอดทอด
ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้งผักถั่ว อืมกินเรื่อยๆซ่าๆใจเย็นๆโอ้ยแซ่บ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  เอาบัตรแหนมใส่ได้เด้อแซ่บเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
แซ่บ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  กินกันอยู่สองคน ดู ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นปิ้งแหนมคกถั่วตัดผักดู น้ำรองข้อกันอยู่สองคน พากันไปเลาะห้อยทีบห้อยได้ออกบ้านตะบายสามเขามาบ้านหกโมงแรงขึ้นเบิ่ง แต่ก็ได้จุใจได้ยังคุ้มค่าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็คุ้มค่า ได้กินได้นั่นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะจ้าสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
แซ่บแซ่บแซ่บ